ครับผมก็เอ่อ ก็ตามที่ ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวออกไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า ว่า เลิกกันครับ
คือนานหรือยังคะกับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นานหรือยังครับ
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่อะไรคือเลิกจริงๆ
ใช่จากการคุยกัน
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ
อืม
ค่ะถ้าพี่รบกวนถามสาเหตุเท่าที่เท่าที่เจษพูดได้อะไรเงี้ย
เท่าที่ตอบได้เนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
เอ่อ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่ ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม อืม
แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มัน มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนมั้งครับ
อืมจริงๆใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่าเออเราเราพอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เป็นการคุยกันครับ
อืม
คุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจริงๆมันก็เริ่มจากจากแบบ
อืม
มีการแบบ อ่าคุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ
อืม
raise ปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็เอ่อ เถียงกันเนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไปมันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืมแสดงว่าปัญหามันน่าจะ ยาวนานแล้วกับกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับกันมาตลอด
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆ
อืมอืม
พี่ควรถาม
แล้ว
แต่เราก็คุยกันด้วยดีใช่ไหมคะเจไม่ได้แบบทั้งนั่งทะเลาะกัน
เรื่องปราง
สุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม อืม
ที่พี่ควรถามเรื่องปรางเพราะว่าปรางก็ถูกมาเอี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดีแล้วด้วยด้วย
อืม
แนวของละคร
อืม
มันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงานไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท
อืม
ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน
อืม
มันเข้าใจได้แล้วที่ผม ผมลงปกติเพราะว่า ผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมอะครับ
อืม จริงจริงพอคนไปโฟกัสที่ปางเราได้ถามปางบ้างไหมคะว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไร
ใช่ครับ ผมมีไปไปขอโทษครับ
อืม
ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่า เขาก็โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายหายแล้วก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว
อืมอืม อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลยครับ
อืมแสดงว่ากับปางคือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน
อืม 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 อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย
อืม
แล้วถ้าถามสภาพสภาพจิตใจเราตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ก็บางคอม
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
เมนต์
ตอนแรกคิดว่าดีครับ แต่ตอนนี้ ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็มีบางคอมเมนต์แบบถึงขั้นที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจดแบบบางทีแบบ
เอ่อ ส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ
อืม
เพราะว่า เอ่อสำหรับ แฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบ
อืม
ผิดหวัง
อืม
ครับ
ถามถามถึงวันนี้จริงๆเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบเออมันดูน่าจะถึงฝันอะไรแบบเนี้ย
เสียดายครับ
อืม
ใช่ครับก็ จริงๆแล้วปัญหามันก็ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่า สิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบ
อย่างวันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดอะค่ะแบบว่าเจดแบบแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะว่ามันก็กดดันเราหลายๆอย่างหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับก็ เอ่อ คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนมั้งครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดน คนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบ เอ่อเดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ
อืม
ลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
อืม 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 อืมวันนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว
ยังยังยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็
อืม
สักพักใหญ่
อืม
แต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่ายังหวังดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับแบบ
ๆใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผม ตอนนี้ผมก็ยังยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของของ ของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะ เหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคน
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆจริงๆครับ
อืม จริงอะว่าอนาคตมันมีโอกาสถ้าถ้าโตขึ้นด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคุยกันได้อีก
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่ครับอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่รู้เลยครับ
ถ้าถ้าพี่ควรถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะแบบเจดแบบเสียใจตรงไหนมากที่สุด
เสียใจที่ มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับ
อืม
มันเป็นแค่ว่าเรา เราต่างกัน แล้วก็เรา เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพยายามแก้ไขมากๆแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะการออกมาสัมภาษณ์วันนี้วิววิวเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบ
อืม
คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอะผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็ กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้นั่นแหละครับ
ค่ะก็อนาคตข้างหน้าอากาศโอกาสในการร่วมงานกันใดๆ
อันนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับใช่ครับให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก
อืม อืม
ครับผม
แต่ตัวเราก็คือโอเค
ครับผม
หมายถึงว่าเราก็โอเคถ้าได้ร่วมงานกัน
ตัวเราก็โอเค
อ่า
หรือว่าต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาแหละครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงอะ
อืม อืม
เราก็เป็นผู้ชาย
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับเป็นห่วงเจษเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับเจษแล้วเจษวิวแหละเป็นห่วงอยากบอกอะไรตรงนี้บ้างไหมคะ
เป็นห่วงหมายถึงว่า
เป็นห่วงความรู้สึกเออแฟน
ที่ อ๋อก็ ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ ในตอนนี้นะในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะแล้วก็ เออ เรา เราจะได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันเหนื่อย ในตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทำงานแล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่ มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแล้วก็แล้วก็ก็ขอโทษอีกครั้งที่ที่ทำให้ผิดหวัง
ควรถามถึงอนาคตเวลาแบบเนื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเราเรายังต้องลงรูปกับปรางอย่างนี้เราสะดวกใจมากขึ้นไหมคะ
ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่า
อืม
ส่วนตัวความคิดของผมคือ ผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับ
อืม
แล้วเรา ก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้เราก็ใช้เวลา หลายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่นมันรวมถึงทีมงานด้วยผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมา หยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียว
พี่เจษคะหลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นการ service แบบว่าเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่นะครับ ใช่ครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่าก็เอ่อ ถ้าทั้งสองฝ่ายหมายถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ปรางอ่ะบริสุทธิ์ใจนะ ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เราก็เลย เราก็เลยลง ผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่า
หนึ่งมองพอแล้ว
ค่ะก็ก็วันนี้ได้ได้ออกมาพูดบ้างแล้ววิวเออเจษรู้สึกไงบ้าง
ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมันมีอะไรอะไรเงี้ยครับ
ยืนยันอีกครั้งว่าเลิกไม่มีมือที่สามเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณค่ะ เจดิน